ครับจาก จุดประสงค์ของโครงการนะครับนี้ที่ต้องการที่จะมอบโอกาสให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสทำให้เรา AP ที่เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์คุณภาพดีเนี่ยมองเห็นว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถตอบแทนสังคม ส่งมอบโอกาสดีๆให้กับเด็กๆ โดยที่เราได้มอบคอมพิวเตอร์นะครับจำนวน 4 เครื่อง รวมถึงเราได้มอบ เงินนะครับจำนวน 150,000 บาท เพื่อที่จะนำไปพัฒนาห้องสมุดนะครับให้เป็นแหล่งความรู้อีกประการหนึ่งนะครับที่ให้กับโครงการนี้ครับ
ขอต้อนรับคุณเบนซ์เข้าสู่ช่วง Your Home ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเบนซ์
สวัสดีค่ะ
นะครับ วันนี้มาออกรายการแทนคุณแม่
ค่ะ
ครับ
นะครับ โอ้โห
ค่ะ
เรียกว่ามีบ้านที่ใหญ่เริ่มเลยบ้านกี่ชั้นนะครับ
ทั้งหมด3ชั้นครึ่งค่ะ 3
3 ชั้นครึ่งนะครับ
โอ้โหสบายแล้วอีคิว
อีกครึ่งหนึ่งคือให้แบบฮอบบิทอยู่เหรอฮะคือเป็นชั้น อ๋อไม่ใช่
ชั้นใต้หลังคาใช่ไหม
คือว่าเป็นชั้นลอยฮะ
เป็นชั้นลอยค่ะ
เป็นชั้นลอย
อืมเป็นชั้นลอย
จะนับเป็นครึ่งนะฮะ
แหม
ค่ะ
ก็คือมีชั้น 1แล้วก็ชั้นลอยแล้วก็
โอ้โห
ใช่
ชั้น2อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็จะทำให้บ้านเนี่ยชั้นล่างโปร่งมาก
อืม ครับ
ค่ะก็ดู
อันนี้ชอบที่ความโปร่งด้วยไหมฮะที่ ซื้อบ้านหลังนี้
ใช่ค่ะก็ดูโล่งโปร่งดีค่ะหน้าต่างเยอะดีอะไรเงี้ยค่ะแสงเข้ามาได้ดีมากค่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อ นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นบ้านใหม่เลยนะครับ
เป็นบ้านใหม่ใช่ค่ะ
เป็นบ้านใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งเลยเพราะฉะนั้นโจทย์อย่างนี้มาเนี่ย
ยังไม่ได้ตกแต่งค่ะ
สบายเลย
EQ บอกสบายมาก
สบายเลยชอบเลย
สบายเลยเริ่มศูนย์เลยนะคะ
ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเราอยากใส่อะไรก็ได้นะครับแหมบ้านหลังนี้นะฮะโอ้โห
อืม ค่ะ <chuckles>
บ้านนี้ใหญ่โตขนาดนี้อยู่กี่คนคะเนี่ย
มีทั้งหมด4คนค่ะ
ตายแล
อยู่ 4 คนนะครับ
้ ว
ค่ะ
มีครอบครัวมีใครบ้างคุณ
มีใครบ้างคะ
มี
พ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีพี่ชายแล้วก็
พี่ชายคุณเบนซ์นะครับ
คุณเบน
เบนเองค่ะ
ก็คือแค่นี้เอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มัน
นะครับ
สมาชิกมีคน
ไม่อยู่แล้วมันจะแบบมันจะทำให้แบบบ้านรู้สึกว่าเขาเรียกว่าขาดความอบอุ่นนะฮะ
ค่ะ
อืม
สมาชิกน่าจะเพิ่มสักคนหนึ่งนะฮะ
เอ๊ะบ้านพี่ก็4คนก็อบอุ่นดีนะ EQ นะขาดอะไรครับขาดอะไร
ค่ะ
อันนี้เป็นบ้านเดี่ยวไง
ครับอีคิว
คือเขาขาด
มันเลย
EQ แหละค่ะ
ใช่
อ๋อ
คือเขากำลังจะบอกว่าขาดตัวเขาอะค่ะคือเขากำลังนำเสนอตัวเองเข้ามาอยู่ในบ้านนี้
ถ้า เอา ไอ้ครึ่งชั้นมาให้ผมดีกว่านะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ผมมีหมาด้วย
ไม่ถามเหรอว่าอยู่แถวไหนยังไงจะได้ไป
อยู่แถวไหนฮะย่านไหนฮะเนี่ย
อืม
แถวพระราม2ค่ะ
โอ้สบาย
แถวพระราม
แล้ว
เลย
2 นะครับ
ถามคุณเบนซ์ยังว่าอยากหรือเปล่า
ไม่ต้องถามหรอก
เห็นหน้าไหมคะเห็นหน้า
ก็คือว่าเป็นบ้าน3ชั้นครึ่งนะครับ
อ่ะ ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ที่จะให้รายการโชว์รูมออกแบบนี่ก็คือมีส่วนของห้องรับแขกข้างล่างนะครับส่วนทานอาหาร
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นส่วน pantry
อืม
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ก็จะชอบทำกับข้าวมาก
ค่ะ
โอ้โหเข้าทาง
นะครับ
มากๆค่ะ
ชอบมากๆนะครับทำอาหารพวกประเภทอะไรครับ
ค่ะ ก็เป็นพวก พวกแกงอะไรพวกเนี้ยค่ะแกงเขียวหวาน
อาหาร
โอ
อะไรเงี้ยอาหารไทย
ไทยอาหารไท้ย
อย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าอาหารไทย
ค่ะแล้วก็
ก็มีกลิ่นอยู่นะคะ
แน่นอนนะฮะตรงนี้ก็คงต้องมีวิธีการจัดการเรื่องของกลิ่นด้วย
อาค่ะ ค่ะ
นะครับเราไปดู layout กันดีกว่านะครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราทำการออกแบบอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
จากบริเวณด้านหน้านะครับโถงเข้ามาเนี่ยเราก็จะจัดเป็นส่วนของพื้นที่รับแขกนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็มีส่วนต่อกันก็คือจะมีส่วนของส่วนทานอาหารมีอยู่4ท่านจัดไว้สัก6ที่ดีไหมครับ
อืมก็ดีเผื่อไว้แขกมาก็โอ
นี่แหละ
อืม
นะครับ
ครับ
เคเลยค่ะ
ค่ะ
นะครับเผื่อไว้มีแขกแล้วก็เป็นบริเวณแพนทรีนะครับซึ่งเชื่อมกันกับบริเวณครัวนะครับ
ค่ะ
คุณเว้นโดยส่วนตัวนี้ชอบสีสันหรือชอบสไตล์อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็เป็นชอบสีแบบเรียบๆอะค่ะ
ค่ะ
ชอบสีเรียบๆนะ
ดู ค่ะ
อืม
ครับที่บ้านเลี้ยงสัตว์ด้วยหรือเปล่าครับ
มีค่ะมีน้องหมาตัว
เห็นไหมล่ะ
อ๋
นั่นไง
ครับ เหมาะเลย
อแหมมีน้องหมาด้วยนะครับ
อืม ตัวใหญ่ตัวเล็กคะเลี้ยงในบ้านหรือนอกบ้าน
เป็น เป็นพุดเดิ้ลนะคะ
พุด
หมา
สี
เดิ้ล
อ๋อก็
พุดเดิ้ล
ตัวเล็ก
เลี้ยงในบ้านใช่ไหมคะ
พุดเดิ้ลก็อยู่ในบ้านได้เลย
ในบ้าน
ครับ
อาโอเค
นะครับ
พุดเดิ้ลบ้านโมเดิร์นแหมเข้ากันได้ดีทีเดียวนะครับ
อ่าเดิ้นๆนะ
เพราะงั้นเนี่ยที่บ้านเนี่ยน่าจะมีปัญหาน้อยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราใช้เป็นกระเบื้องปูพื้น
ครับสบายเลย
นะครับ
อืม
ใช้เป็นขนาดใหญ่เลยนะครับขนาด 60x60 ได้
อืม
อืม
เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยโดยธรรมชาติของมันเนี่ยเวลาปูเสร็จแล้วก็จะเรียบ
อาโอเค
ครับ
โก้เลยนะครับดูเนียบนะครับ
ค่ะ
อืม
คราวนี้มาดูเรื่องเฟอร์นิเจอร์กันดีกว่า อิคคิว นะครับวาง
ค่ะ
ครับผม
เฟอร์นิเจอร์ยังไงบ้างครับ
โอ้เฟอร์นิเจอร์บ้านใหญ่งี้นะครับวางเท่ๆไปเลยนะครับก็เ
ครับ
อืม
ป็นนี่เลยครับโซฟาขนาดใหญ่นะครับนี่นะครับผ้าบุนี่มีเป็นภูมิแพ้ไหมครับที่บ้าน
ค่ะ
ก็เป็นนะคะคุณแม่จะเป็นค่ะ
เป็นด้วย
อ๋อโอเคงั้นเอาไงดี
เป็นด้วยงี้ก็ต้องเลือกผ้าบุที่แบบว่าเป็นแบบผ้าลักษณะคือความละเอียดเป็นไมครอนนะครับทำให้ไม่เก็บไรฝุ่นนะครับ
ค่ะ แล้วไม้ที่จะใช้เนี่ยค่ะเอาเป็นไม้สีอะไรดีคะ
อยากได้เป็นไม้สีอ่อนลงกว่านี้นิดนึงอะค่ะ
อืม
อ๋อเอาเป็นว่าเราเปลี่ยนสีของ
ทำไมครับ ครับ
ค่ะ
ผนังนะครับเมื่อกี้บอกว่าอยากให้ฟอกให้เป็นสีอ่อนลง
อืม
อ่อนลงสักเฉด
นะครับก็เดี๋ยวทำให้อ่อนลง
ใช่ค่ะ
เราได้พื้นแล้วผนังไม้แล้วนะครับเฟอร์นิเจอร์เมื่อกี้เกรซกับอิคคิว
EQ
ช่วยกันเติมแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยยังขาดความสมบูรณ์ของบ้านอยู่ 2-3 ส่วนก็คือเรื่องของผ้าม่านก็ใช้เป็นม่านปัด2ชั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ครับมีผ้าม่านทึบกับผ้าม่านโปร่งก็จะทำให้บริเวณโถงเนี่ยค่อนข้างสวยงามแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
เน้นไปที่ chandelier อีกสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดต้องการให้โก้มากขึ้นก็ใช้ไฟห้อยระย้าลงมาจากข้างบน
อาค่ะ สวยด้วยนะคะเพราะว่าเห็นบ้านคุณเบนซ์นะคะมีแบบว่า
อืม
ceiling ที่สูงมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
พอผ้าม่านเนี่ยจากด้านบนลงมานะคะก็จะทำให้บ้านดูโอ่อ่าแล้ว
ครับ
ครับ
ก็มี chandelier ลงมาสักหน่อยนะคะเพราะ
ครับ
area เนี้ยเป็น
อืม
area ที่รับแขกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็จะเป็นลักษณะของเขาเรียกมุมที่เป็นความบันเทิงของบ้าน
อืม ค่ะ
นี่แหละครับผม
ก็มีทีวีอยู่นะครับแล้วก็ทำตู้เก็บเท่ๆเลยนะ
ครับ
อิคคิว นะ
นี่แหละครับซึ่ง หน้าบานนะครับในบ้านที่โก้หรูขนาดนี้นะครับมาใช้แบบมีขยักๆนะครับไม่ได้เลย
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้เลยต้องเรียบ
โอ้เอาต์เลยนะครับ
คือจริงๆแล้วว่าบ้านนี้เขาก็ต้องมีที่เก็บของเยอะเหมือนกันนะคิว
อืม
ใช
ทำไง
ใช่แล้ว
่นะ
อ่ะ
นะครับข้างล่างนี่ต้องเก็บของเยอะนะครับแล้วต้องดูเรียบนะครับเอาเหมือนไม่มีเลยไหม
ค่ะ อืม ดี
เอาไหมครับ
ดีไหมคะตอบแทน <laughs> อ๋อ
<laughs> ดีมากเลยค่ะมันได้
นี่แหละครับ
ดีโอเค
ดูเป็นส่วนตัวดี
ถ้าเกิดสมมุติอยาก
งะ
ค่ะ
ได้ของที่แบบว่าซ่อนแบบให้คนเดินมาแล้วต้องหาอะ
อืม
ฮะ
เฮ้ย
อืม
อยู่ไหนอะกล่องอยู่ไหนอะเฮ้ย
อืม
ต้องมาดูที่นี่เลยครับ ช่วงนี้ครับ บ้านไฮเฮครับ
ครับ
บ้านฮาเฮ ตอนอุปกรณ์บานเลื่อนนินจา
โดย Modern Form Home Decorative
ตกลงมีบานประตูที่ไม่มีใครรู้ว่ามีห้องลับซ่อนอยู่ด้วยเหรอคะมิสเตอร์โฮม
มีสิครับ นี่ไงครับผม
ไหนครับ
ก็นี่ไงครับ
มิสเตอร์โฮมอย่ามาล้อเล่นสิครับ ผมกำลังเดือดร้อนนะฮะต้องหลบพี่ตุ้มจะมาเจอซวยเลยนะครับ
ไม่ได้อำครับผม นี่ไงครับ
ไม่เห็นจะมีอะไรนี่ครับมันก็แค่ผนังธรรมดา
ใช่สิครับ Flush Sliding Door System เป็นประตูบานเลื่อนระนาบผนังของแรมสุดยอดนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น หรือที่เรียกกันว่าบานเลื่อนนินจา เพราะเวลาปิดหน้าบานประตูจะเรียบเสมอกันกับผนังทำให้มองไม่เห็นว่าเป็นบานประตูซ่อนอยู่ครับผม
โอ้บานเลื่อนนินจาว่ะ
อย่างนี้นินจาขอไปก่อนละครับ
เอ้ยเดี๋ยวฟังเขาก่อนไหม
ผมจะฟังอะไรอีกล่ะครับ ถ้าพี่ตุ้มมาผมซวยคนเดียวเลยนะฮะ
เดี๋ยวค่ะ ตอนนี้รถติดจะตายนะตุ้มยังมาไม่ถึงแล้วค่ะ
ฟังแล้วแหละแล้วมิสเตอร์โฮมครับสรุป Flush Sliding Door System เนี่ยดียังไงครับ
ก็ดีตรงที่การออกแบบลักษณะการใช้งานของ Flush Sliding Door System ไงครับ เพราะมองเผินๆ จะไม่รู้เลยว่ามีประตูซ่อนอยู่ จึงเหมาะสำหรับห้องที่ต้องการความเป็นส่วนตัว หรือห้องที่เก็บรักษาความลับไว้นะครับ
อุ้ย ห้องที่เก็บรักษาความลับ ซ่อนกงซ่อนกิ๊กนี่ได้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณหลุยนะครับ แต่โดยปกติจะใช้สำหรับห้องประชุมที่เป็นความลับ ห้องส่วนตัว ห้องเก็บสต็อกสินค้า หรือห้องเก็บตู้เซฟครับผม
เอาล่ะฟังรู้เรื่องนี้อิคคิวขอหายตัวก่อนแล้วนะครับ
นินจา